สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Reality Thailand อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เปิดคอมด้วยพี่
reality thailand dot com
โอเค
วันนี้นะคะก็เป็นขากลับจากโคราชที่จะมุ่งสู่ไปกรุงเทพนะคะ หิวพอดีค่ะกลางทาง ก็ได้ร้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เทพประธานสเต็กเฮ้าส์นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จะเป็นบรรยากาศแบบสไตล์แบบเอ่อคล้ายๆเขาใหญ่เนาะใช่ไหมคะบรรยากาศเป็นเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ
เขาใหญ่
ก็เหมาะแก่การแบบว่ามานั่งรับประทานอาหารเย็นๆ จิบเบียร์เย็นๆ แล้วก็กินสเต็กไปอะไรไปอย่างนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอติดตามชมอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอเค
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เริ่มแรกนะคะ
ออเดอร์
appetizer ที่นี่นะคะ คือจะมีสลัดนะคะ
appetizer
yeah appetizer ที่นี่จะมีสลัดนะคะ แล้วก็เป็นขนมปังอบนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับเนยนะคะ ไม่รู้เนยของอะไร อันนั้นอะไรอะคะ แฮมชีส
แฮมชีสของใคร
ปิ๊ก
ของปิ๊ก
งานแบบไป
อ๋อ แฮมสเต็ก
ไม่เป็นไม่น่าผมมาก
โอ้โห ของ ของบุญกึ่มน่าทานมากนะคะ ลองดูนะคะ
เทศเป็นลูก
เออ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 
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
แฮมสเต็กค่ะ
แฮมสเต็กเดี๋ยวลองชิมดู
รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
นี่อะไร อันนี้อะไร
เขาชอบหมูค่ะ
pork chop หมู
เขาชอบหมูมัน
นี่อะไรครับ นี่อะไร
อันนี้ filet pork chop นะคะ จะต่างกับ pork chop ตรงที่ว่ามีเห็ดหนึ่งอัน แล้วก็มีเบคอนหนึ่งอันเพิ่มอีกยี่สิบบาท
อืม
ไม่รู้ว่าสลัดหรือโง่
อันนี้ อันนี้เบอร์เกอร์เนื้อ
อันนั้นเบอร์เกอร์เนื้อเหรอคะ
เบอร์เกอร์เนื้อโอเคเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อือหือ
อะไรนะที่มันปักไม้อยู่น่ะ เห็ดเหรอ
เป็นเห็ดค่ะ น่าจะเป็นเห็ดชั้นดี
อืม อืม
คือกินแล้วแบบ มันได้ความนุ่มแล้ว เหมือนเป็นอยู่ในเขามิตาเกะเลยค่ะ ไม่รู้เห็ดนี้ได้มาจากที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
มิตาเกะอยู่ไหนนะ
ญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่นเหรอ
โอ้ยอย่าถามสถานที่อะไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอเคโอเค เอ้บอก location ร้านเทพประทานสเต็กเฮ้าส์หน่อยดิ
อ่า location นะคะไม่ยากนะคะ คือคุณขับจากโคราชตรงมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านฟาร์มโชคชัย แล้วก็ผ่าน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไร่ข้าวโพดสุวรรณฟาร์มอะค่ะ มาเรื่อยๆผ่านแดรี่โฮม
มันเดลี่ฟ้า
อืม
แล้วก็อีกนิดเดียวก็ถึงที่นี่ละเทพประทานสเต็กเฮ้าส์อยากให้ลองมาทานนะคะ
อืมแล้วถ้ามาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพก็ดูป้ายเถอะค่ะ ทางจะไปโคราชเนี่ย แล้วพี่ก็วนกลับนะคะ
<laughs> โอเคครับ
เพราะตอนนี้เรามาจากโคราช
โอเค ชิมเนื้อดิชิมเนื้อดิเนื้อนุ่มไหมเนื้อนุ่มไหม
เนื้อนะ อืม มันผสานผสมไปด้วยพริกไทยนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยหมักอย่างดี แล้วก็มีการย่างด้วยไฟที่แบบ ไม่รู้เป็นไฟแรงหรือไฟปานกลางแต่ว่า เนื้อมันนุ่มมาก
อ๋อ
อืมอืม
โอเคเลยใช่ไหม
ใช่ คืออย่างนี้ทำไมต้องสั่งเขาเลย
อืม
เขาก็เอา medium มาให้แล้วเราชอบแบบเป็นเอ่อสเต็กคล้ายๆแบบ medium อยู่แล้ว
อืม
อืม
โดนใจโดนใจ
โดนใจมากเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเลยาเดี๋ยวเรยาจะพาเพลิน
ทำไมเหรอ
ชื่ออวบอิ่มค่ะ
<laughs>
<laughs> อวบอิ่มพาเพลิน ก็อร่อยดีเนาะแต่ยังไม่ได้ชิมเนื้อเลยอ่ะ
ใช้ได้เนาะ
อืมอร่อยดี น้ำ
อร่อยไหมพี่
น้ำราดเป็นไงดีปะ
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
อร่อยพี่
ก็ขอชิมหัว มาลง เอากล้องออกไป
อืม
นุ่มดีไหม โอเคเลยเนาะ
อืมนะใช้ได้พี่ใช้ได้ใช่
ใช้ได้เลยนะ